โอ้โห ไฟสว่างเหมือนสิบล้อเลยนะครับ กำลังมาจากสายตะวันตกกาญจนบุรีนะครับ รถจักรบำรุงทางนะครับ คันนี้ไม่ค่อยเคยเห็นนะครับ นี่นะครับ รถจักรบำรุงทางนะครับ อปศูนย์หนึ่งนะครับ ของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ อปศูนย์หนึ่งนะครับ วิ่ง ลอดสะพานยกระดับสายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ เดี๋ยวต้องไปเข้าประแจหมายเลขสิบนะครับ ย่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เพื่อเข้าสู่ทางประธานนะครับ ทางหลักนะครับ ที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิป ก็อย่าลืม ซับสไครบ์สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนลครับ